สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่โลก Mercedes ครับผม BANK Rungsiwat นะครับวันนี้เราอยู่ในช่วง WhichOne คันไหนดีนะครับผมจะนำรถ สอง รุ่นเนี่ยมาเปรียบเทียบให้คุณดูนะครับว่ารุ่นไหนเนี่ยจะเหมาะกับคุณนะครับรุ่นแรกก่อนเลยนะครับขวามือของผม A200 AMG Dynamic รุ่น facelift นะครับคันนี้จะเป็นสีเทาด้วยนะ และอีกรุ่นหนึ่งซ้ายมือของผมนะคือ GLA สองร้อย AMG Dynamic คันนี้เป็นสีดำนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมว่าทั้ง สอง รุ่นนี้จะมีข้อดีข้อด้อยและรุ่นไหนที่จะเหมาะกับคุณนะครับไปดูกัน เริ่มอย่างแรกก่อนนะครับ มิติตัวถังของตัวรถนะครับ เจ้า GLA เนี่ยความกว้างนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้ามิลลิเมตรความยาวอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยสามสิบหกมิลลิเมตรและความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้ามิลลิเมตรนะครับ มาในฝั่งของ A-Class กันบ้างนะครับ ความกว้างนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกมิลลิเมตรนะครับ ความยาวจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยห้าสิบแปดมิลลิเมตรและความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้ามิลลิเมตรนะครับ สรุปนะครับในส่วนของขนาดของทั้ง สอง รุ่นนะครับ GLA เนี่ยจะกว้างกว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ แต่ความยาวเนี่ย A-Class เขาจะยาวกว่านะครับ เขาจะยาวกว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของความสูง GLA เขาก็ได้ไปนะครับ ความสูงสูงกว่า A-Class อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกมิลลิเมตรนะครับ และในส่วนของขุมกำลังกันบ้างนะครับ ทั้ง GLA และ A-Class เนี่ยใช้เครื่องยนต์แบบเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบแถวเรียง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ซีซี หนึ่งร้อยสิบสาม แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ เกียร์ก็เกียร์เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ จะเป็นเกียร์ เซเว่น จี ดี ซี ที หรือว่าเกียร์ เจ็ด speed แบบคลัตช์คู่นั่นเองนะครับ แต่ว่า top speed ที่เขาทำได้เนี่ยจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ในส่วนของ A-Class ครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ยจะอยู่ที่ แปดจุดสาม วินาที แต่ว่าของ GLA สองร้อย เนี่ยศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด วินาที ก็เขาต้องแบกตัวถังที่ใหญ่ขึ้นนะเนาะ ก็สมเหตุสมผลดีนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ชุดแต่งกันบ้างนะครับ ว่า Appearance ของทั้งสองคันเนี่ยต่างกันยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกก่อนเลยชุดแต่ง AMG Body Styling เหมือนกันเป๊ะนะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ แล้วก็มีคิ้วสีดำเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ แต่ว่าตัวดีไซน์จะแตกต่างกันนิดนึงนะ แต่ว่า design language เนี่ยมันจะไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดนะครับ ไฟหน้าเนี่ยมันจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี High Performance ทั้งคู่เลยนะครับ คุณสังเกตไฟหน้าดีไซน์มันจะพุ่งไปข้างหน้าเหมือนกันเลยนะครับทำให้รถเนี่ยดูดุแล้วก็ดูทันสมัยนั่นเองนะครับ แต่ว่าดีไซน์เนี่ยตัว แอล อี ดี จะต่างกันนิดนึงนะครับ ของ A200 เนี่ยเขาจะเป็นขีดเส้นตรงแบบนี้นะครับ จะมีเส้นเดียวเลยนะครับ ว่าของ GLA เนี่ยเขาจะมี สอง เส้นก็คือมีเส้นตรงแบบนี้ แล้วก็จะทาคิ้วตรงนี้นิดนึงนะครับ เพิ่มมิติให้มันเห็นตัวคิ้วได้ชัดยิ่งขึ้นนะครับ แล้วทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันแล้วนะครับ เป็นด้านหน้า หก จุด และด้านหลัง หก จุดเหมือนกันเลยนะครับ ในส่วนของกระจังหน้าเนี่ย อันนี้แตกต่างกันนะครับ ของ A200 AMG เนี่ยจะเป็นแบบ Diamond Grill นะครับ มันจะเป็นเหมือนเกล็ด เพชรๆแบบนี้เนาะสไตล์หกเหลี่ยมนะครับ แต่ว่าในส่วนของ A-Class นะครับจะเป็นสไตล์ที่เราเรียกว่า Star Pattern Grille นะครับจะเป็นโลโก้ Mercedes-Benz หลายๆอันต่อกัน อันนี้ขึ้นอยู่กับรสนิยมและความชอบเลยนะครับ ในส่วนของตรงกลางเนี่ยก็จะมีโลโก้ Mercedes-Benz ใหญ่ ๆ แบบนี้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ ที่ฝากระโปรงเนี่ยก็จะมีโลโก้ Mercedes-Benz เล็ก ๆ แบบนี้เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ และในส่วนของฝากระโปรงนะครับทั้ง สอง รุ่นนี้จะมี power dome มาให้แล้วทั้งคู่นะครับ เพราะงั้นเนี่ยเวลาไปจอดรถที่ไหนเนี่ยถ่ายรูปยังไงก็สวยนะครับ อันนี้คือความลับของรถยุโรปนั่นเองนะครับ เวลารถเนี่ยมันมีเส้นสายของตัวรถเยอะๆเนี่ยเวลาถ่ายรูปออกมา มันจะเพิ่มมิติให้กับตัวรถแล้วมันจะดูเซ็กซี่ดูสวยนั่นเองนะครับ มาถึงในส่วนของด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะครับ เหมือนที่ผมบอกไปนะครับว่าสไตล์ สอง รุ่นนี้แตกต่างกันเนาะ GLA สองร้อย เนี่ยเขาจะเป็นสไตล์แบบ SUV ใช่ไหม เพราะงั้นตั้งแต่เสา B จนถึงเสา C เนี่ยมันจะตรงไปแบบนี้เลยนะครับ จะเพิ่ม space เวลาเรานั่งด้านหลังนั่นเองนะครับ ในส่วน A-Class นะครับก็จะเป็นรถแบบซีดานเนาะ รถเก๋งนั่นแหละ ตั้งแต่เสา B ไปจนถึงเสา C เนี่ยเขาจะ slope ลงไปหากันแบบนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปนั่นเองนะครับ มาในส่วนของล้อแม็กกันบ้างนะครับ ล้อแม็กนะครับของ GLA สองร้อย AMG เนี่ยจะเป็นล้อแม็กลายฟ้า Twin Spoke นะครับ เป็นแม็ก AMG นะครับ มาพร้อมกับยาง สองสามห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเก้า นะครับ และในส่วนของ A200 AMG นะครับ จะมาพร้อมกับแม็ก AMG เหมือนกันนะครับ แต่สีเนี่ยจะเป็นสี two-tone สีเงินกับสีดำแบบนี้นะครับ โดยขนาดเนี่ยจะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยาง สอง สอง ห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด นั่นเอง ในส่วนของช่วงล่างเนี่ยก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ในส่วนของ A200 เนี่ยเป็นช่วงล่างที่เราเรียกว่า lower comfort suspension ก็คือจะเป็นช่วงล่างที่เตี้ยกว่า standard ปกตินิดเดียวนะครับ จะทำให้รถเนี่ยดูลงตัวและดูสวยนะครับ feeling การขับก็จะเป็นแบบสปอร์ตนั่นเองนะครับ และในส่วนของ GLA สองร้อย เนี่ยช่วงล่างเนี่ยจะเป็นแบบ standard ตามสไตล์รถ SUV เลยนะ เพราะงั้นเนี่ยเขาจะช่วงล่างสูงกว่ารถซีดานทั่วๆไปนั่นเอง เวลาขับมันก็จะขับง่ายกว่านะครับ มาในส่วนของด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะครับ ด้านข้างของตัวรถเนี่ยทั้ง สอง รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่ามี Keyless Go มาให้ทั้งคู่แล้วนะครับ ไม่ต้องมานั่งกดรีโมทให้เสียเวลาแล้วนะครับ สังเกตง่ายๆรถเบนซ์เนี่ยถ้ามีที่จับประตูสีเงินๆแบบนี้มี Keyless Go แน่นอนนะครับ และทั้งคู่นะครับทั้ง GLA แล้วก็ A200 เนี่ยจะมี Blind Spot มาให้ทั้งคู่แล้ว เวลาเราจะแซงเนี่ยเขาจะมีระบบเตือนนะครับทำให้ขับรถได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วทั้ง สอง รุ่นนี้รองรับการใส่ rack หลังคาทั้งคู่แล้วนะครับ ไปแคมปิ้งเนี้ยสบายแน่นอน แต่สิ่งที่แตกต่างกันคือ GLA สองร้อย เนี่ยแต่ยังไม่มีหลังคาแก้วนะครับ ในส่วนของ A200 AMG รุ่น Facelift เนี่ยจะมีหลังคาแก้วที่เราเรียกว่า Panoramic Sunroof มาให้แล้วสามารถเปิดปิดได้ด้วยนะครับ ภายในเขาก็จะมีม่านมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับก็จะขนาดเหมือนกันเลยนะครับ A-Class เนี่ยก็จะขนาด สิบแปด นิ้วเนาะ GLA เนี่ยก็จะขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ ส่วนฝาถังน้ำมันเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ และทั้งคู่เนี่ยความจุถังน้ำมันจะอยู่ที่ สี่สิบสาม ลิตรนะครับ และนี่นะครับก็คือด้านหลังของทั้ง A สองร้อย แล้วก็ GLA นะครับดีไซน์ก็แตกต่างกันตามที่เราคุยกันเนาะ SUV กับรถเก๋งนะครับ เดี๋ยวไล่ลงมาก่อนนะครับของ A สองร้อย เนี่ยจะ slope ลงมาแบบนี้จะเป็นฝาท้ายเลยนะครับ แต่ว่าของ GLA สองร้อย เนี่ยเขาจะมี spoiler lift ตรงนี้นะครับ แล้วถัดลงมาเนี่ยก็จะมีที่ปัดน้ำฝนในส่วนของด้านหลังด้วยนะครับ ส่วนของไฟท้ายเนี่ยดีไซน์จะต่างกันนิดนึงของ A สองร้อย จะเป็น สอง ขีดแบบนี้นะครับของ GLA สองร้อย เนี่ยจะเป็น box design นะครับในส่วนของโค้ดเนี่ยจะอยู่ที่ด้านซ้ายหลังของตัวรถทั้งคู่นะครับ ทั้ง A สองร้อย แล้วก็ GLA สองร้อย นะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับจะเป็นชุดแต่ง AMG Body Styling นะครับจะมีdetail ของการตกแต่งต่างๆนะครับและท่อทั้ง สอง คันนี้เป็นท่อโครเมียมคู่ซ้ายขวานะครับตรงกลางก็มีdiffuser ทั้งคู่เลยนะครับและทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับมีอีกอย่างหนึ่งที่เกือบเหมือนกันนะครับ ก็คือทั้ง สอง รุ่นนี้จะมี Hand Free Access ที่สามารถเตะเปิดได้ทั้งคู่นะครับ GLA สองร้อย ก็เตะเปิดได้นะ A สองร้อย ก็เตะเปิดได้อ่าก็จะเตะเปิดได้แบบนี้นะครับ
และขนาดในส่วนของฝาท้ายนะครับของ A-Class เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า ลิตรนะครับ ในส่วนของ GLA เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า ลิตรนะครับ ซึ่งทั้ง สอง รุ่นนี้สามารถพับเบาะแถวที่ สอง ได้นะครับ เพื่อเพิ่ม space ให้เก็บของได้มากยิ่งขึ้นนะครับ
แต่สิ่งที่ต่างกันคืออะไรรู้ป่ะคุณ A สองร้อย อ่ะมันต้องปิดมือแบบนี้ แต่ GLA สองร้อย เนี่ยสามารถกดแบบนี้ได้นะ ฝาท้ายก็จะค่อยๆปิดมานะครับ อันนี้จะเป็นความแตกต่างในส่วนของด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างนะครับ ว่าเจ้า GLA สองร้อย และ A สองร้อย เนี่ยแตกต่างและเหมือนกันตรงไหนบ้างนะครับไปดูกัน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ ภายในเนี่ยต้องบอกเลยว่าคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเนี่ยมองไปเนี่ยคล้ายๆกันหมดเลย จะเป็นจอยาวๆ สอง จอเชื่อมต่อกันนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างกันที่เห็นได้อย่างเด่นชัดเลยนี่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยของ A สองร้อย AMG Dynamic รุ่น Facelift เนี่ยจะเป็นพวงมาลัยดีไซน์ใหม่ละ มันจะเป็นแบบ หก ก้านนะครับ จะเป็นสีเงินๆแบบนี้นะครับ ตัวโลโก้มันจะใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ จะเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปแล้วเป็น D shape นะครับ เป็นพวงมาลัยท้ายตัดนั่นเองนะครับ แต่ในส่วนของพวงมาลัยของ GLA เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีเงินแบบนี้เป็นพวงมาลัย AMG เหมือนกันแต่แค่คนละดีไซน์เนาะ เป็น multifunction มี paddle shift มาให้อะไรเหมือนกันหมดเลยนะครับ ภายในเนี่ยตกแต่งด้วย Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนได้ หกสิบสี่ สีเหมือนกัน แต่ลายการตกแต่งจะแตกต่างกันนะครับ แต่ของ A สองร้อย เนี่ยจะตกแต่งด้วยลาย steel แบบนี้มันจะเป็นสีเงินนะครับ จะทำให้ลุคเนี่ยดูทันสมัย แต่ว่าในส่วนของ GLA เนี่ยจะตกแต่งด้วยลาย Carbon Structure Trim มันจะเป็นลายที่มีdetail นะครับ มันจะทำให้รถเนี่ยเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปนั่นเองนะครับ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะครับ คอนโซลตรงกลางเนี่ย คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันอีกแล้วนะครับ ในส่วนของตัว A200 เนี่ยตรงกลางเนี่ยเขาจะไม่มี touchpad ละ มันจะเป็นที่วางของนะครับ แล้วก็จะมีตัวปุ่ม dynamic ตัวเพิ่มเสียงลดเสียงมาให้นะครับ แต่ในส่วนของ จี แอล เอ เนี่ยจะมีที่วางมือแล้วก็จะมีตัว touchpad มาให้นะครับ และทั้ง สอง รุ่นนะครับระบบปฏิบัติการเนี่ยรองรับ Apple CarPlay Android Auto หมดแล้วนะครับ และในส่วนของการชาร์จแบตนะครับ ทั้ง A200 แล้วก็ GLA สองร้อย เนี่ยมี Wireless Charge มาให้แล้วทั้งคู่นะครับ ในส่วนของตัวเบาะกันบ้าง เบาะทั้ง สอง รุ่นนี้จะเป็นเบาะหนัง Artico ตัดสลับกับ Dinamica Microfiber แล้วก็เดิน Stitching สีแดงเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปเนาะ เป็นเบาะที่นั่งสบายทั้งคู่นะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วเนาะ แล้วก็จะมีตัว lumbar ในการปรับ องศาของตัวเบาะนะครับ ให้นั่งสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ด้านหลังของ A200 นะครับ เวลานั่งเนี่ยต้องบอกเลยว่าจะแตกต่างกันนิดนึง องศาเนี่ยมันเหมือนกันนะ แต่ A200 เนี่ยเวลานั่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องอาจจะต้องยืดขาไปแบบนี้เพื่อให้มันนั่งสบายนะครับ แต่ตัว จี แอล เอ เนี่ยเราสามารถตั้งขาตรงแบบนี้ได้ เพราะว่ามันจะมี space ให้เรายืดขาลงไปด้านล่างเนาะ และในส่วนของ headroom เนี่ยอย่างผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ headroom ก็เหลือนิดเดียว คือถ้าสูงกว่าผมนิดนึงอ่ะแล้วนั่งนานๆอ่ะผมก็ไม่ค่อยแนะนำละนะครับ แต่ในส่วนของ จี แอล เอ เนี่ย headroom อ่ะมันเหลือเยอะ เนี่ยคุณดูดิ มันเลยนั่งสบายมากกว่านะครับ ซึ่งจุดเด่นของ A-Class นะครับก็คือจะมีขนาดกระทัดรัดคล่องตัวแล้วก็ดีไซน์โฉบเฉี่ยวและดูทันสมัยแบบนี้นะครับ A-Class เนี่ยจะเหมาะกับครอบครัวที่ไปไหนมาไหน หนึ่งถึงสอง คน หรือว่าเป็นแบบครอบครัวขนาดเล็กนะครับ ไม่ได้เน้นขนของเยอะอะไรมากเนี่ย A-Class เนี่ยเขาจะเก่งมากๆเลยนะครับและยิ่งถ้าคุณใช้ชีวิตในเมืองเนาะที่จอดรถมันแคบมาก A200 เนี่ยจะตอบโจทย์จุดนี้มากๆนะครับด้วยขนาดที่ไม่ใหญ่มากและยิ่งมีเซ็นเซอร์รอบคันมาให้อีกนะ คุณขับรถเซียนกว่าเดิมแน่นอนนะครับ และสไตล์การขับขี่ของ A-Class นะครับจะเน้นแบบสปอร์ตนะครับขับสนุกช่วงล่างเนี่ยก็จะเกาะถนนเป็นพิเศษเลยนะครับ มาถึงจุดเด่นของ GLA สองร้อย กันบ้างนะครับ GLA สองร้อย เนี่ยจะเป็น เอส ยู วี นะครับอเนกประสงค์ดีไซน์สปอร์ตขนาดกลางนะครับเหมาะกับครอบครัวขนาดกลางนะครับที่ไปไหนมาไหนกันหลายคนหน่อยนะครับหรือว่าถ้าคุณเนี่ยไม่ได้แบบไปไหนมาไหนหลายคนเนี่ยไปคนเดียวแต่อาจจะเป็นคนแบบชอบขนของเยอะๆอย่างเงี้ย จี แอล เอ เนี่ยก็จะตอบโจทย์ตรงนี้นะครับซึ่งสไตล์การขับขี่ของเจ้า GLA สองร้อย นะครับจะเป็นการขับขี่ที่เน้นขับสบายๆนะครับไม่ต้องกังวลอะไรมาก เนื่องจากรถเนี่ยเขาจะสูงกว่ารถปกติใช่ไหมทำให้รถเนี่ยเวลาเราขับเนี่ยทัศนวิสัยมันจะดีมากนะครับและเวลาเราไปเจอถนนไม่ดีหรือว่าน้ำท่วมเงี้ย จี แอล เอ เนี่ยเขาจะเก่งมากๆนะครับทำให้ผู้ขับขี่ได้ขับสบายมากๆเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับกับรายละเอียดของทั้ง สอง รุ่นนะครับ เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ดูคลิปนี้น่าจะรู้แล้วล่ะว่าตัวเองชอบแบบไหนแล้วก็สไตล์เป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคากันบ้างดีกว่านะครับว่าทั้ง สอง รุ่นนี้ราคาแตกต่างกันไงบ้าง A200 AMG Dynamic รุ่น Facelift นะครับราคาอยู่ที่ สองล้านสามแสนสองหมื่น บาทนะครับในส่วนของ GLA สองร้อย AMG นะครับราคาอยู่ที่ สองล้านห้าแสนสี่หมื่น บาทนะครับโดยทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีเหมือนกันสีขาวสีดำสีบรอนซ์เงินสีเทานะครับและภายในก็จะเป็นสีดำ The Stitching สีแดงเหมือนกันทั้งคู่แบบนี้เลยนะครับถ้าคุณตัดสินใจได้แล้วนะครับว่าเอารุ่นไหน A200 หรือ GLA สองร้อย ติดต่อมาได้นะครับผมชื่อแบงค์นะครับผมอยู่ที่ Benz Starflag ตรงดินแดงนะครับถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับหรือว่าถูกใจก็คอมเมนต์มาใต้ใต้ล่างนะงานวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ